สวัสดีค่ะ จะพาเดินดูหิมะหน้าบ้านคนนะคะ จะได้เห็นว่าคนในเมืองหนาวเขามีความลำบากแบบไหนกันนะคะ ก่อนอื่นมาดูที่จอดรถ ที่จอดรถก็จะต้องให้คนเข้ามาไถหิมะออกแบบนี้ แล้วก็ต้องโรยเกลือนะคะ ที่เห็นเป็นพื้นดำๆนั้นน่ะ เพราะว่าเขาเอาเกลือมาโรยไว้ มันก็จะทำให้หิมะละลาย ไม่เกาะกันเป็นน้ำแข็ง ไม่เช่นนั้นแล้วจะลื่นแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นก็จะเห็นจากโรงรถ จะพาเดินไปดูตามบ้านคนค่ะ <laughs> ไม่ต้องกลัวลื่นถ้าหากพื้นยังเป็นแบบนี้อยู่ ถ้าพื้นข้างล่างเป็นน้ำแข็งวิ่งไม่ได้ค่ะ มันจะลื่น เนี่ยดูค่ะว่าเฉอะแฉะขนาดไหน แล้วส่วนนั้นนะคะ ลองดู จะเห็นเป็นภูเขา นั่นแหละค่ะ เป็นป่าที่เคยพาไปเดินดูเห็ด ไปดูมา2ครั้งแล้วค่ะ เห็ดไม่มี ไม่แน่นะ ปีนี้เห็ดอาจจะเยอะ เพราะว่าเคยสังเกตแล้ว ถ้าปีไหนมีพายุหิมะ เห็ดจะเยอะ นี่ค่ะ เพิ่งรู้ว่ามันออกมาด้านหลังนี้ได้ จะใกล้กว่าที่จะเดินไปทางนู้นค่ะ เห็นไหมคะ หน้าบ้านคน หน้าบ้านหลังนี้ คิดว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ เพราะว่าถ้ามีคนอยู่เขาจะต้องไถ อ๋อ มีค่ะ มี โอ้โห ดูเขาเดินเข้าไปแบบนั้นเนี่ย เขาทำ ไม่มีคนอยู่แน่นอนค่ะ เพราะว่า เห็นไหมคะ ทางเดินจะออกมาแค่ตรงนี้แล้วก็ไม่ทำต่อ รถมาแล้ว ต้องหลีกรถค่ะ ส่วนบ้านหลังนั้น บ้านที่มีคนอยู่เขาก็จะไถหิมะออกจากทางเดินเพื่อให้รถออกมาได้ค่ะ นี่แหละค่ะคือความลำบาก นี่ก็เหมือนกันเขาก็ต้องไถหิมะออกไปค่ะ ส่วนที่ไม่จำเป็นก็ต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปกองไว้ที่ไหน ถนนเส้นนี้ยังไม่ใหญ่ ยังไม่ใช่ถนนเมนค่ะ หิมะตามไหล่ถนนก็ยังเยอะอยู่ ถ้าเป็นถนนที่มีรถเยอะวิ่งเยอะๆค่ะ ตรงที่เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงไหล่แบบเนี้ย เขาจะมีรถ2คัน คันใหญ่พอสมควร คันหนึ่งจอดอยู่ข้างหน้าแล้วคันอยู่ข้างหลังนั้นจะต้องเหมือนกับปั่นหิมะค่ะ ดูดหิมะให้พุ่งออกไปเหมือนแกลบออกจากโรงสี ไปอยู่ให้ไปอยู่ใน คือ คือ ปก หาคำพูดไม่ออก คือ โกยหิมะจากข้างถนนค่ะใส่รถเพื่อให้รถเอาไปทิ้งที่อื่น เพราะถ้าหากเอามาสุมๆไว้ตามข้างอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เนี่ยนะคะเห็นไหมคะ หิมะสูงมากเลย เพราะอุณหภูมิยังไม่ได้อุ่นมาก มีน้องๆถามว่า หิมะพวกนี้ถ้าอากาศอุ่นแล้วละลายจะไปไหน มันก็จะเป็นน้ำค่ะ มันก็จะเป็นน้ำเฉอะแฉะอยู่ตรงเนี้ย ก็จะไหลลงท่อ เพราะว่าข้างถนนก็เหมือนบ้านเรา มันจะมีท่อนะคะ มัน ละลายเป็นน้ำก็จะไหลลงไปในท่อ เนี่ยค่ะ ที่วันนั้นจะพาเดินไปทางรถไฟไปไม่ถึงวันนี้อาจจะไปถึง ที่เป็นสีแบบนี้คือเกลือกับทรายที่เอามาโรย นี่นะคะคือ พามาดูว่า ความเดือดร้อนของเมืองหนาว กับบ้านเราค่ะมันคนละแบบมันจะไม่เหมือนกัน มันมีผู้ชายคนหนึ่งแกเดินสวนมาหลีกก่อนค่ะ มีน้องๆ ถามว่า ไม่กลัวโควิด -19 เหรอ เมืองนี้เป็นเมืองที่สงบเป็นเมืองเล็กๆค่ะเป็นชนบทเล็กๆปั้นได้นะคะเนี่ยนี่วันนี้ปั้นได้แล้ว snow เปียกแล้วค่ะปั้น snowman ได้แล้วเนี่ยค่ะนี่ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆผู้คนส่วนมากไม่สวมหน้ากาก แต่ว่า ไม่ได้บอกว่าอย่าสวมหน้ากากนะคะ เมืองเล็ก <coughs> โอกาสที่ คนจะติดเชื้อโควิด -19 ค่ะมันจะมีน้อยกว่าเมืองใหญ่ จึงคิดว่าออกมาเล่นหิมะ คิดว่าปลอดภัยค่ะ เฮ้จะเดิน ไปทางรถไฟดีไหม ดูสิ ฮะน่าลงไปนอนเล่นมากเลยเนี่ย วันนี้ทำ เดี๋ยวลอง โอ้ไม่ได้ค่ะยังยุบทิ้งตัวลงไปยังยุบอยู่นะคะนั่นเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยก็ น่าลึกลึกลึกลงไป จะเห็น พอลึกลงไปมองเห็นเป็นสีฟ้า เห็นไหมคะนั่นน่ะจะเป็นสีฟ้า ยังยวบยุบอยู่ ทิ้งตัวลงไปค่ะจะยุบ ยุบตามน้ำหนักของตัว บ้านเราเมืองร้อนปัญหาก็อีกแบบหนึ่งของเขา เมืองหนาวปัญหาก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ไม่เห็นกระรอกมา 6-7 วันแล้วนะคะ เขาไปจำศีลอยู่ในโพรง ปกติเนี่ยพอเดินมาจะเห็นกระรอกแล้วค่ะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่า เมื่อมีพายุหิมะแล้ว ปีนี้พวกเห็ดผึ้งจะเยอะไหม นี่กิ่งสนโดนหิมะเกาะหลายวัน น้ำหนักของหิมะเนี่ยหนักนะคะ ก็ทำให้กิ่งสนและกิ่งไม้อื่นๆโน้มตัวลงมาแบบนี้ สวย เป็นบรรยากาศที่สวยอีกแบบหนึ่งดูสิเนี่ยค่ะ ยังไม่หลุดออกไปเลย <laughs> แต่ละบ้านเขาก็โกยหิมะออกไปจากหน้าบ้าน มันอ๋อเห็นกระรอกตัวหนึ่งแล้ว อยู่สายไฟตรงนั้น โกยหิมะอย่างเงี้ยยังไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะ เหนื่อยนะคะ วันนี้อุ่นขึ้นมานิดนึง 40 41 42 ฟาเรนไฮต์หิมะก็เริ่มละลาย นี่ตรงนี้แข็งแล้ว ที่แข็งเนี่ยค่ะ ตรงนี้แข็งมากเลย เพราะว่าเขาปั่นมาจากตรงนู้นเอามาถมไว้ตรงนี้ค่ะแต่ถ้าตรงนั้นค่ะยวบแน่ แต่ตรงนี้นี่ แข็งแล้วค่ะเนี่ย ถ้าล้มลงค่ะล้มลงหัวแตกได้นะคะเนี่ยรถมาแล้ว ตรงนี้เขาก็ไถไปแค่ตรงนั้น ต้องรอให้รถคันนี้ผ่านไปก่อน แล้วดูสิ เดินมา5 นาทีอย่างมาก10 นาที ถึงป่าแล้วค่ะโอ้ชอบมาก เป็นคนที่ชอบหิมะ ไม่ใช่ว่าแต่เด็กๆชอบนะคะตรงนั้นน่ะถ้าเดินไปมันจะลุยถึงเอวเลยนะคะ นี่ค่ะคือลักษณะบ้านของผู้คนในชนบท ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดค่ะ ตรงนี้หรือเปล่านะที่เขามีต้นแบล็คเบอร์รี่ลูกเท่าหัวนิ้วโป้งเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้ จะไปดูทางรถไฟพามาดูบรรยากาศว่าความลำบากของพวกเขาทำให้นึกถึงนี่ไงคะเนี่ยนี่ค่ะละลาย พอละลายเป็นน้ำนองเลยเมื่อกี้ แล้วมันก็จะค่อยๆไหลลงในท่อเนี่ยค่ะถ้าเดินไปดูถ้าไปดูในแม่น้ำหิมะละลาย มันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำตามแม่น้ำจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่ เข้าช่วงสปริงนะคะ หิมะเริ่มละลายเยอะช่วงนั้นน่ะ น้ำในแม่น้ำนะสกปรกมากเลย ก็ลองดูสีของหิมะสิคะเนี่ยเพราะโดนเกลือกับทราย แฉะเนี่ยเริ่มแฉะแล้ว นี่เห็นไหมคะเขาต้องเอาหิมะออกจากหลังคา กวาดหิมะออกจากหลังคา Morning <laughs> บางส่วนก็ ที่ละลายลงมามันก็จะเป็นน้ำแข็ง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนดูก่อน ว่าข้างหน้านั่น เป็นทางรถไฟหรือเปล่าโอ้ใช่ค่ะโอ้เดินมาถึงแล้ว แล้วดูเขาสิ เดินมาถึงแล้ว ช่วงนี้เดินไปไหนก็จะเจอแต่ รถไถหิมะนี่เห็นไหมคะน้ำ ละลายแฉะเลย แฉะมากแต่ดียังไม่ลื่นตอนนี้ถึงแล้วค่ะทางรถไฟ ถึงแล้ว แต่ว่าด้วยค่ะทางรถไฟ เขาซ่อมรถไถหิมะโอ้โห ไม่กล้าลุยหรอก <laughs> เป็นลมแน่
You got enough snow?
Yes. <laughs> ดูสิ หิมะกับเกลือทรายกับเกลือทำให้หิมะเป็นสีนี้ หมาน่ะ สัตวแพทย์เขาจะบอกว่า ไม่แนะนำให้พาหมามาเดินลุยเวลา หิมะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะว่าเกลือน่ะ จะเป็นอันตรายต่อนิ้วของหมา มันจะเป็น ตามซอกนะคะ โหเดินแค่นี้เหนื่อยนะแล้วดูเขาสิ ปีนี้ เห็ดเยอะแน่นอน โอ้โห รถมาข้างหลังเอาไม่ใช่ ดูสิคะเนี่ย ไม่กล้าลุย บอกเลยไม่กล้าลุย ค่ะ ตรงปลายนิ้วชี้เนี่ย จะเป็นทางรถไฟค่ะ ไม่ใช่ตรงที่รถแล่นนะคะเนี่ยตรงที่ชี้เนี่ยค่ะ มันจะเป็น ทางรถไฟ เป็นรถไฟส่งวัตถุดิบให้โรงงานอุตสาหกรรม นู่นบ้านที่เขาอยู่บนเขา นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนชนบท เห็นแล้วนึกถึงตอนที่มาอยู่อเมริกาปีแรกมาในช่วงที่มีหิมะแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ซึ่งมันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ค่ะ ที่ไปเขานั้นนะคะ ขึ้นไปถึงชั้นที่ 2 ส่วนชั้นที่ 3 นั่นนะคะ หาทางขึ้นไม่ได้ ที่เป็นใบตรงนี้ก็คือผักบุ้งฝรั่งค่ะ ส่วนที่เดินไปเก็บเห็ดยาค่ะ ต้องไปตรงนู้น ถ้าไปก็จงเจอหิมะคลุมอยู่แบบนี้ มันขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วอะ แล้วบนป่าเราเห็นแบบนี้นึกว่าเป็นหิมะไม่สูงค่ะ มันสูงเป็นถึงเข่าเลยนะคะ ถึงไปตอนนี้ก็ยากที่จะไปถึงต้นไม้ที่มีเห็ดค่ะ ได้พามาชมทางรถไฟแล้วนะคะ แต่ว่าพาเดิน เดี๋ยวดูตรงนี้สิ ไม่น่าจะมีทางเดินไปทางรถไฟได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครจำเป็นที่จะต้องเดินไปที่ทางรถไฟ เพราะไม่ใช่ทางรถไฟโดยสาร อยู่ตรงปลายนิ้วชี้เนี่ยนะคะ เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย นี่ เขาก็จะโรยเกลือทางบนรางรถไฟ ก็จะไม่มีหิมะคลุมค่ะ โห นึกถึงบรรยากาศปีแรกที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา ตรงนี้ไม่กล้าที่จะลงไปนอนนะคะ ที่ที่กล้านอนเล่นหิมะตรงอพาร์ตเมนต์ เพราะมันเป็นบริเวณที่สะอาด ตรงนี้ไม่สะอาดพอ ไม่กล้าที่จะไปนอนนะคะ มันจะเหมือนกับเราเอาเชื้อโรคเข้ามาสู่ตาเรา ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก Subscribe สวัสดีค่ะ